นี่ของกินเยอะมาก สังคมมอมเมาเยาวชนอ่อนแอ หญิงสาวสติเฟื่องใส่เสื้อผ้าลายสก๊อตเดิน ทั่วเชียงรายคนมองไม่หยุด ดอกไม้แบ่งบานหลายสี ดอกสารปี ไปค่ะทุกคน นั่งพักก่อนนะคะ ปิดคลิปก่อนค่ะ มีเรื่องระทึกใจ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนฉันกลับมาแล้วคิดถึงฉันไหม
นี่น้องฝ้าย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
จะมาของแนนจะมาหาของกินสีเขียว ของกินที่ชอบเป็นสีเขียว เอาสีเขียวทุกอย่างเลย แล้วน้องฝ้ายล่ะ
ไม่บอกค่ะ ให้ไปกด follow ใน TikTok นะคะ ขึ้นตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงรายนะคะ คนเยอะมาก เยอะตลอดเลยมาเมื่อไหร่ก็คนเยอะไม่เข้าใจทำไม เดี๋ยวเราไปหาของอร่อยนะคะไปอันนี้น่ากินมาก ข้าวกั้นจีน นี่ก็สีเขียว ถ้ากินแล้วเราจะอิ่มนะ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย นี่ทุกคนเราเจออาหารสีเขียวชิ้นแรกแล้วนะ เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำไม้ละสิบบาท เอากะสั่งกะ
เอาสองไม้เจ้า
เอาโอเค
เอาแบบใส่พริกเลยเจ้า
เจ้า
อ๋อได้เจ้า ตอนนี้เราสั่งเมี่ยงคำสองไม้ไม่ใส่พริกนะคะ แล้วเดี๋ยวขอจับแป๊บนึง นี่ เมี่ยงคำใส่พริกนะทุกคน อาหารสีเขียวอันแรกของเรา อยากกินไหม
ตอนนี้หิวมากแล้วก็ชอบเมี่ยงคำมาก คืออยากกินมาก
ก็เพิ่งรู้นะว่าน้องฝ้ายชอบเมี่ยงคำอ่ะ เจ้าเอาบานนะเจ้าขอบคุณเจ้า ได้แล้วทุกคนเมี่ยงคำ เดี๋ยวเราไปซื้ออย่างอื่น ไปกัน ทุกคนมาเจออีกแล้ว ก็จะสั่งลอดช่องสิงคโปร์นะคะหนึ่งน้องฝ้ายกินไหมลอดช่อง
ไม่ค่ะ <laughs> ไม่กินของหวานกินเยอะปวดหัว
น้องฝ้ายไม่ชอบของหวาน แก้วแบบนี้เลยนะคะ ลอดช่องสิงคโปร์สิบห้าบาท ทับทิมกรอบยี่สิบบาทค่ะ
คือตอนนี้ทุกคนอะทำท่านี้กันทุกคนเลย คือร้อนแบบนี่ตอนนี้อีแกะกำลังสั่งลอดช่องนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีทำนะคะ เขาก็จะเอาขนมกับน้ำแข็งใส่ในแก้วฝรั่งเขาสั่งหมูปิ้งกันด้วยนะคะ
Oh my god.
นี่ได้แล้ว อันนี้จะเป็นทับทิมกรอบนะคะ ยี่สิบ ไปกัน
ร้านนี้เป็นร้านประจำสมัยเรียนทุกคน มีอย่างของเจ้า มีมึก มีแฮม เอามึกหมดเลยเจ้า ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูว่าจะกินอะไรต่อ เกี๊ยวลุยสวนค่ะทุกคน ชิ้นละสิบบาทถูกมาก
มาดูนะว่าน้องฝ้ายอ่ะเขาจะหยิบกี่ชิ้นทุกคน อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้ง มีเกี๊ยวกุ้ง น้องฝ้ายหยิบ เกี๊ยวหมู ไปกินเกี๊ยว สอง ชิ้นละสิบบาท เออพอแล้วไหม โอเค เราเอาแค่นี้นะคะ
นี่นะคะทุกคนน่ากินมากดูสิ ให้ดูสี
อันนี้มัน อันนี้มันไม่ใช่สีเขียวนะคะ
แต่ว่าเราจะกินค่ะ
ไม่ใช่อาหารของเรา
นี่ไงใบตองเนี่ยที่รองจานสีเขียว มันบอกมันไม่ใช่สีเขียว มันจะไม่กิน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรากินเองค่ะ
เราจะกินกุ้ง
มันจะกิน มันบอกมันจะกินกุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะพากเองค่ะ เพราะไม่อยู่ที่เรา นี่ได้แล้วค่ะ
ของเธอ
คือของกินเยอะแบบไม่รู้จะเลือกกินอะไรอ่ะ เอา ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะเป็นเป้าสายตาของคนแล้ว เนี่ยคะเจ้าของช่องไม่ทำอะไรเลยค่ะ แขกรับเชิญเป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้
นั่นแหละเป็นเหตุผลที่เราเชิญเขามานะคะ เพราะสิ่งนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาให้เราดำเนินรายการนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นี่ตรงนี้มีการแสดงด้วย นี่นี่น่ารักไหม น่ารักมาก เป็นน้องๆที่มาฟ้อนนะคะ ตรงนี้ น่ารัก โอ้ my gosh
เอาสีส้มได้ไหม
คือของสีส้มน่ากิน
คุณคิดว่าคืนนี้เราจะได้กินน้ำใบบัวบกไหมคะ ขนมดอกบัว เราเจอแล้วค่ะ สีเขียว เอาหนึ่งชิ้น
สามชิ้นยี่สิบ
กินปะ ตามใจนะโอเคเอาสามชิ้น นี่ เราโดนตกแล้วค่ะ สามชิ้นยี่สิบ จริงๆคิดว่าขนมสีเขียวมันจะมีน้อยนะคะ ที่ไหนได้เยอะมาก
คือแถวนี้ก็จะมีแบบการแสดงหรือว่าจะมีแบบเพื่อนๆน้องๆมาเปิดรับบริจาคตลอดนะคะ นี่นะคะใครอยากใครอยากเรียนภาษาอังกฤษนะคะ
ฟรีค่ะ
คุณครูแบบใจดีนะคะ คนที่แบบเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยเขาพูดไทยได้หมดเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ใครอยากเรียนภาษาอังกฤษติดต่อไปเลยค่ะ คุณครูแบบ อย่างนี้ค่ะ
อะโวคาโด เอาอะโวคาโด อาหารสีเขียวอีกอย่างหนึ่งก็คืออะโวคาโดค่ะ นี่ ได้แล้วอะโวคาโด ไปกัน ทุกคนร้านทำเล็บ เราแนะนำร้านพี่มะปางเลย ทำดี ทำดีติดใจ อาจจะเมื่อก่อนเราใช้แบบนี้นะคะ หน้าหนาว ทุกคนตอนนี้เรามาเจอขนม ขนมที่ชอบมาก ของโปรด แค่จะถ่ายเฉยๆ แต่ก็อยากกินชีสเค้กแต่มันไม่ใช่สีเขียวอะทำไงดีอะ
เราจะกินค่ะ
โอเค ให้เขากินแหละ และเราชิมวิมันมีเค้กลอดช่อง
เค้กรส
เค้กลอดช่องก็กินได้นะใช่ไหม
ใช่เพราะมันเป็นสีเขียว เห็นไหมล่ะ ตาถึง
โอ้ my god
คุณผู้ชมดูนะคะ เราตาถึงขนาดไหนแบบ แค่เห็นก็รู้เลยว่ามีของสีเขียวในร้าน
โอเคเดี๋ยวเราจะซื้อ
เอาไหนคะ ตอนนี้อยากกิน red velvet อยากกิน red velvet มาก เราจะเอาอันนี้นะคะเดี๋ยวจะเอาอยู่อันนี้ตัวเจ้า เค้กลอดช่องสามสิบห้าบาท นี่ได้อีกอันแล้ว ได้ของกินแล้วไปกันต่อค่ะ แถวนี้ก็จะขายหลายๆอย่างรวมกัน มิ้นบอกว่าพี่แนนพูดไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวนะมีใครเม้นยัง
มิ้นมาค่ะบวกหนึ่งใครบอกที่นางนี่พูดไม่รู้เรื่อง
ไม่จริงไม่จริงทุกคน เขาน้องฝ้ายอ่านผิดหรือเปล่า เขาบอกน้องฝ้ายหรือเปล่า
เหตุผลที่มันชอบลงคลิป Reels บ่อยๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันไม่ได้พูดค่ะไอ้มันพูดมันพูดไม่ได้ มันพูดไม่รู้เรื่อง
เราจะไม่ขายกันแล้วนะพอ
ไม่เอาแขกรับเชิญนี้
ทุกคนคิดว่าเราจะได้กินไหม น้ำใบบัวบกคืนนี้
ร้านปิดน่ะทุกคนเราขอระบายหน่อยนะ คือเป็นร้านประจำตั้งแต่มหนึ่ง แต่เราจบมาแล้วประมาณสามปี ดูเหมือนว่าเขาจะย้ายไปขายที่อื่น นี่นี่นี่มีไส้อั่วด้วยนะคะใครอยากกินไส้อั่วนะคะ เชิญร้านนี้ค่ะ ร้านคนรู้จักค่ะ ใช่ค่ะ ไส้อั่วนี่อร่อยสุดในเชียงรายค่ะ นะคะ <laughs> นะคะคุณพ่อทำผมทรงแปลกเพื่อ entertain ลูกของเขา คุณไงคะ เหมือนกันเลยไม่คะได้เมียวิขนมครกฉันจะกินขนมครกค่ะ นี่ค่ะ ขนมครก เอารวมเลยเจ้า
เอาสามสิบเจ้า
แพนไปสิคะ มาแล้วค่ะ รีบหนีเร็วค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ของ
ซาลาเปาร้านตรงสุดตรงลงบมอ่ะ ตรงร้านเกาปะกิบอ่ะอร่อยมาก
อืม นี่เราจะต้องไปสุดอีกแล้วค่ะทุกคน
ไปให้สุดค่ะ เริ่มอ้วนกันแล้วเดินออกกำลังกายนิดนึง
เมื่อกี้นะ ตอนมามันบอกว่าสุดเนี้ย โตเกียวอร่อย
โตเกียวปิด
เดี๋ยวเราไปสุดนู่นอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสุดนู้นซาลาเปาอร่อยซาลาเปาจะปิดไหมนะคะ
ลุ้น
และแล้วค่ะทุกคนที่ที่เรามาทีไรเราจะต้องจอดนะคะ คือที่นี่ค่ะตามมาเลยค่ะ ตามมานะคะ เออ นี่ค่ะทุกคนร้านนี้ คือคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ
ก็ บ้านเราก็มีหมาเยอะด้วยเนาะ
ยายค่ะ
วันนี้ลูกสาว วันนี้ลูกสาวมาทำคลิปที่ถนนคนเดินค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์
แล้วก็เจอแม่ เรามาเจอสินค้าสีเขียวค่ะ ใบละห้าสิบบาท ห้าสิบบาทค่ะทุกคน ของ handmade อันเนี้ยเอาไปใส่แก้ว ใส่น้ำ ใส่น้ำนะคะ เวลาเราทำเวลาเราทำอาหารนะเนาะ ทุกคนดูนะคะ อยู่ที่ไหนมาไม่กินน้ำ สุดยอด
ค่ะเดี๋ยวเราเชิญเกณฑ์น้ำค่ะ ค่อนข้างที่จะเหงื่อแตกเลยทีเดียวตอนนี้
ถ่ายรูปครอบครัวไหมคะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราเจอขนมสีเขียวอีกแล้วค่ะ มา ขนมชั้น ขนมเธออยู่ไหน นี่ขนมชั้น ทุกคนเราไม่ได้มาหาเล่นๆเรามาซื้อจริงๆ อันนี้ไหมลืมกลืน อันนี้เหรอ ลืมกลืนนี่อันไหน เอาเผือก เก้าอี้แล้ว ขนมไทยสิบบาท พี่เขาแพ็คแบบถูกใจมาก
รู้เลยว่าใครถ่ายค่ะ
ใช่ ฝีมือเขาขนาดนี้เนาะ นี่ ว้าว ได้แล้ว มาค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เจอ ร้านลอดช่องขึ้นชื่อ ร้านดังที่ถนนคนเดินเราอย่าพลาด วันนี้เรามาทำคอนเทนต์สีเขียว นี่ หอมมาก
ป้าแวบโฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะ ป้าชื่อป้าแฝดขายลอดช่องยืนอยู่ที่ถนนคนเดินมาแล้ว สิบเจ็ด ปี เราออกรายการตี๋อ้วนชวนหิวไทยรัฐทีวีที่หนึ่งเมืองไทยมาแล้ว ลอดช่องของเราทำจากใบเตยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อร่อยไม่ใส่สีไม่ใส่วัตถุกันเสีย ยินดีนั่งนักเจ้า
เดี๋ยวเราจะไปชิมนะคะทุกคน ค่ะ
ทุกอย่างที่เห็นเอาเป็นหมดเลยของเราจะไม่ใส่น้ำตาลน้ำเชื่อมลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าหวานหรือไม่หวานหวานมากหวานน้อยได้
โอ้
แกมันคือน้ำกระเจี๊ยบออร์แกนิก หายากนะคะเดี๋ยวนี้
เราจะไม่ใช้ขวดผสมค่ะ
ไม่ไม่ใช่กระเจี๊ยบขวดนะคะ
ก่อนใบบัวบก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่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 ร้านเนี่ย ร้านน้ำใบเด็ก
ที่จริงก็เป็นร้านนี้นี่เองที่เราตามหาใบบัวบก
ช่วงนี้มันมันจะเขียมหน่อยเจ้า
มันจะเขียมโอ๊ยมันจะหายากค่ะ
อ๋อช่วงนี้มันเขียมค่ะ
ไม่ได้นะคะ อย่าให้คนเหนืออยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้า ลอดช่องสิงคโปร์แม่แก้วพาค่ะ อร่อย
เรางงเลยค่ะ คือแบบ ทุกคน มันคนละ feel อ่ะ มันคนละ feel จริงๆ อืม มันติดอยู่
จริงโคตรหอมอ่ะ โคตรหอม
มันหอมมะลิหอม
ชอบหวานน้อย
ใช่
หวานน้อยด้วย
ออร์แกนิกเส้นนุ่ม
เนี่ยการันตีสิบเจ็ดปี
อืม ใช่ เดี๋ยวเราไปหาที่กินเนาะ ประตูโดเรมอน
โรงเรียนดำรงจะมีประตูโดเรมอนอยู่ เราจะแอบเข้าทางนั้น เป็น trick เป็น trick นี่นี่ประตูโดเรมอนอุ๊ยสวยจัง นี่ประตูโดเรมอนจะอยู่ตรงนี้นี่ ระวังระวังรั่วสองอันนี้
เราเจอแล้ว
นี่ ประตูโดเรมอน
เราเห็นแล้วค่ะ
เรามาสายนะคะ เข้าทางนั้นค่ะ ไม่ก็มีประตูถังขยะอยู่ตรงนู้นอีกนะคะ
มาทำไมสายคะ
ก็ซื้อข้าวซื้ออะไรอะค่ะ
อ๋อ เหตุผลที่เขาเข้าสายแล้วก็เจอประตูโดเรมอนก็คือแบบ
ซื้อข้าว
โอเค ไปกินตรงนั้นไหม เราไปเราไปหาที่กินตรงนั้นกัน จะเป็นสวนตุงเนาะสวนตุง ตรงนี้ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็สรุปของที่เราซื้อมาแล้วนะคะ ทุกอย่างเป็นสีเขียวค่ะของแนน
อันนี้ทุกอย่างน่ากินค่ะ
น่าอีสมากวลีน้องเขา เดี๋ยวเราไปหาที่กินเนาะที่เซเว่นดีกว่า
A few moments later.
มาตอนนี้เราก็เจอ เมื่อกี้บอกว่าจะหยุดซื้อแล้วนะ นี่คือไข่ค้างหางค่ะ ไม้ไหนเป็นสีเขียวคะ อันนี้ มันมันแข็งเหรอคะ อ๋อ ถ้าเป็นสีเขียวมันก็จะแข็งแข็ง ปกติจะมีเป็นตัวด้วยนะ ก็คือไข่ที่ยังไม่เกิด ไก่ที่ยังไม่เกิด มันค่ะ น้องฝ้ายบอกว่าเคยกินแต่ที่เป็นลูกไก่แล้วอ่ะ
มีขนแล้วอ่ะทุกคนแซ่บอ่ะ
น้องบอกมันแซ่บ เฮ้ย
เพลงแถวนี้ก็ม่วน
เราไปลำวงนิดนึงไหม จริงๆมันมีโซนลำวงนะทุกคน
ตอนนี้บัลล้ำก็เหมือนล้ำอ่ะเหงื่อแตกเหงื่อฟุ้งอ่ะ จริงๆเต้นตั้งแต่ตรงนี้เข้าไปเลยก็ได้
ใช่
ไหวก็
มันทำเราใจไม่ดี
วะ ผมคิดว่าของสีเขียวจะเยอะขนาดนี้
เยอะมาก ขนมโดรายากิ
เอาช็อกโกแลต
โดรายากิเอลซื้อไปฝากน้องโฟก ถ้าน้องโฟกดูอยู่ น้องโฟกจะเลือกไส้อะไรคะ
มันมาช็อกโกแลตอะกับสตรอเบอรี่อะ
ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ จ่ายไปก่อนนะจ๊ะ สามชิ้นยี่สิบบาท โอ้แต่เขาให้เรา
เรามาเวลาพิเศษค่ะสี่ชิ้นยี่สิบ
ทุกคนคราวนี้มาดึกๆนะคะเดี๋ยวรอเล่น ใช่ ไม่งั้นก็ไม่ได้กิน <laughs> เพราะมันหมด
ถ้ามาเร็วสามชิ้นยี่สิบ
พริกของเราค่ะ
อย่าถ่ายเยอะค่ะหน้าตลก
หอม เราแอบกินลูกเกดหนึ่งชิ้น นี่ค่ะ คือคือเราไม่เจอที่กินเราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกันเถอะค่ะ อันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ในตำนานทุกคน ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเอ็กโปนะคะ ก๋วยเตี๋ยวสีเกิดค่ะ ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นครั้งแรกของน้องเขาใช่ไหม
ใช่จ้า
ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเอ็กโปแล้วนะคะ เราออเดอร์ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวมันไก่ ยังไงให้หมดนะ จริงๆ
เอ เอส เอ็ม อาร์ กินก๋วยเตี๋ยว Expo เอ เอส เอ็ม อาร์ อย่าเสียงดัง
ระวังแฟน
คุณผู้ชมอย่าหัวเราะนะคะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ของจริงล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ชิ้นโตๆ อร่อย อร่อยไหม อร่อยค่ะ
โหเข้าอ่ะ ออกค่ะ ออก ออกค่ะ ออกเดี๋ยวนี้ออก ฉันบอกให้ออก เธอเธอขอข้าวสารหน่อย
ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก อิ่มแล้วอ่ะ บอกว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะ คือได้ให้เยอะเกินไปไหมห้าสิบบาทใครคุ้มเนี่ย โอ้ my god Oh my gosh แตงก็กินหมดแต่ว่าโยนเอาจานไปฝั่งโน้นแล้วเอาถ้วยมาฝั่งนี้ท่านผู้ชมก็ดูเอากันแล้วกันนะคะ คือที่จะคลิปเพราะว่าไม่อยากรบกวนคนอื่นนะคะ
อันนี้คือไข่ค้างหังนะคะทุกคน มันคืออะไรนะ
มันคือไข่ที่เกือบจะเป็นไก่แต่ว่าเรากินมันค่ะ
พี่เขาบอกมันแข็งแล้ว มันเกือบจะเป็นตัวอ่อนแล้ว ก็ ไม่เป็น อ๋อ ไข่ค้างหังก็คือไข่ที่มันไม่สมบูรณ์เนาะ ก็เลยไม่เป็นตัวค่ะ แบบมันไม่ฟักอ่ะ อ๋อเข้าใจละ
เปิ่นอู้เห็นยังมันอู้เห็น
มันฟัก มันฟักทีหลังเพื่อน ใช่ไหม ไข่
มันข้างอยู่ติคะ
อ๋อ ไข่ค้างหังก็คือมันไม่ยอมเป็นตัวสักทีค่ะ ก็เลยเป็นอาหารเนาะ
คืออยากกินร้านเล็กสุดค่ะ ต้องรอให้พี่ๆออกก่อน
ก็เหมือนไข่ทรงเครื่องนะ อ่าทุกคนวันนี้นะคะ เรามาถนนคนเดินเนาะแล้วก็มาซื้อของสีเขียวใช่ไหมน้องฝ้ายก็ซื้อของมารีวิวนะคะสำหรับถนนคนเดินเชียงราย เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำทริปอะไรก็ติดตามด้วยนะ
เย่
บา
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ย
เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะไม่เจอหรืออาจจะเจอก็รอติดตามดูนะคะ
เราจะเชิญนางค่ะ <laughs> บาย